อยากจะยิงเลยหน่อยรถไปได้
ใช้ทางมาพี่ว่าบันนี้นะ
พี่แล้วไปกลางทางพี่นะ
หาไปไกลนี่ไม่ได้ปลูกเนาะ ป้อผู้ให้ไม่ป้าเลยผู้
แม่เดี๋ยวดู เดือนห้าถ้าไม่ป้าพี่น้องเลยมันอากาศร้อน ทางมาถ้าคิดได้ปลูกอยู่บ่แหละพี่น้องเนาะ
เฮ้ย ได้ปลูกไปใช่สิบ่ได้ปลูกบ่ฮ้อนแดดบ่ละทางยามแดดนี่นะ
ฮ้อนอยู่
คืออะไรใครย่อย
ว้าว อะไรแค่ย่อยค่อยเฮ็ดค่อยเป็นค่อยไป
ปลูกทางนั้นกับไผใหม่พี่น้องเลย
จะหน่อยฝนตกมาเข้ามาจากปลูก
พอพกไม่มันปิวร้ายแล้วมันก็บ่แพ้นะ มันก็แพ้เฮ้ยพอไฟมันลวกโดดเนาะ ไฟมันลวกโดดเนาะ ไฟมันลวก
สิได้หรือบ่ได้ก็ถามมาเบิ่งดูเอ้ยมันลม
เจ็บ นู่นอยากกิน
ได้กินอยู่ดอกเบิ่งให้ทีหลังให้
ไม่ต้องกิน โตแล้วไม่ต้องกินกระเป๋า ก็เป๋กระเป๋ น้องให้ทำไอ้ค่ะ ทำไอ้ค่ะ เธอไม่ต้องกินยา
เกือบบ่ได้เนาะ
น้อง ไปมือก็ต้องแบบ กูดีกู กูดี แม่แล้วนี่ผมบังมือก่อน งานไม่บัง มึงเลยไปดิวะของ เท่าก็มันต้องได้ ไปซุปเปอร์แมน
ห่อเดียวมาม่ากะ
นี่เขียนมือมาให้หน่อย มันเท่าไหร่ มันจะทำแล้ว2 โมงหรือว่า3 โมง
พอได้มาลูก
หรือว่า4 โมงหรือว่า
พ่อลูกชาย
4 โมงว่า100 โมง2 โมงหรือว่า2 โมงก็ขำดีว่า100 โมง100 โมงก็ไปเป็นกับกูมือว่างกูคนเนาะ กูขี่รถกูนี่ไม่เป็นอะไรขี่รถกูนี่ เอ้าเพื่อนอ้ายไม่นอน
จังมาจังมาจะกินเด้อ
เพื่อนไม่ยินเขาอยู่วัด มึงมานี่มาอ้ายมากินเขาอยู่วัด
โอ้ ไรยังอ่ะนะ
ไปกระโดน
ไปกระโดน
แม่
เอาไปกระโดนมาเห็นยังอ่ะนะ
ก้อยหมูม่วงก้อยหมูม่วง
อ๋อใบกระโดนมาใช้ก้อยบกม่วงพี่น้องเลย ได้กินของแซ่บแล้วมื้อนี่
วาย ก้อยม่วงแคบกัดเบิดแล้ว
แซ่บแล้วว่าก้อยบกม่วงแค่ใบกระโดน
เบิดเท่านั้นแหละ
ไปจัดไปจัดไปจัดจะกินน้ำนี่
วันนี้
ไปต่อต้าขึ้นมานี่ฮะ เด้อไปเด้อกินข้าวเด้อไปเด้อ พดอุ้ยอุ้ย ต้มมาม่าหอมกลุ้มกลุ้ม เอาพี่น้องเลย กับทักทายสบายดีและสวัสดียามเที่ยงเที่ยงเด้อวันนี้กลับมาพบมาพบกับช่อง YouTube ของแม่น้องแฝดน้อยอีกแล้วพี่น้องเลยวันนี้แม่น้องแฝดน้อยก็ได้มา สวนเนาะพี่น้องเนาะป้าเด้อ ได้มาคุมสวนมื้อนี้พี่น้องเลยเนาะ มาคุมสวนจูดขี้เหนียวขี้ตองอ่ะสิปลูกชิไลปลูกมันต่อพี่น้องเลยเนาะคอนกระดูกกลัวอยู่พุ่นเนาะ ของทางพ่อน้องแฝดก็ คุมอยู่ทางพุ่นเนาะ ฟ้าแหลดแห้งพี่น้องเลยแหลดพัดขนาด ตอนวายๆเลยเนาะ มาคุมสวนอีก จะได้ลงมือปลูกมันต่อพี่น้องเลย หลังจากที่เขา กลมันแล้วไปแล้วก็เขาก็จะได้มา ปลูกต่อเนาะมาไถมาเบิกนี่แหละ ก็ตั้งพอน้องแฝดค่ะ ได้คุมกระดูกกลัวอยู่เนาะ แดดกากำลังร้อนๆเลย น้ำวายๆด้วย ทางเดียวไปทางใดกาค่ะ คงจะค่อนไฟพี่น้องอยู่กลางดงกลางป่ามือนี่เนาะ ให้ไม่ป่าแล้ว ห่อนแท้นี่ เฮ้ย มาหามจะกินข้าวแล้ว ฮะ ยังมาจะกินพร้อมกันเนาะ
อยากกินเลยหน่อยอดไปได้
ใช้ทางมาพี่ว่าแบบนี้นะ
พี่แล้วไปกลางทางพี่นะ
หายไปไกลไม่ได้ปลูกเนาะ ป้าผมให้ไม่ป้าเลย
แม่เดี๋ยวดู เดือนห้าถ้าไม่ป้าพี่น้องเลยมันอากาศร้อน ทางมาถ้าคิดได้ปลูกอยู่บ่แหละพี่น้องเนาะ
เฮ้ย ได้ปลูกไปใช่สิบ่ได้ปลูกบ่ฮ้อนแดดบ่เราทางยามแดดนี่นะ
โอ้ ร้อนอยู่
คืออะไรใครย่อย
ว่าเอา ได้แค่ย่อยค่อยเฮ็ดค่อยเป็นค่อยไป
ทางนั้นกับไฟใหม่พี่น้องเลย
จะหน่อยฝนตกมาเขาไปจะปลูกบัด
บรรยากาศอยู่ในป่าในหลงกับ จักรจันทร์พี่น้องเลย จักรจันทร์ฮ้อน
ปลาปลูกไม้ระวังยาม แทงเด้อ
ลูกชายก็ห้องกูขวบอยู่บ่
ระวังน้ำแทง ให้ลูกชายมาบ่ได้แทง โหดร้าย
เดี๋ยวรอบแรกเขาพากันไปซื้อจักรจันทร์เนาะ เนี่ยก็จะไปทางใดเลย
ไปหากินละ
แม่เป็นต้อยไข่มดแดง
ใช่แทง
ต้อยไข่มดแดงมาสู่ลูกไข่ลูกชายกิน <laughs> วิวก็ดีขนาดพี่น้องเนาะ อยู่นำป่านำดง อยู่ในสวน บรรยากาศก็ดีดีงามแท้มึงไง มีแต่ฮ่มไม้ฮ่มตอกพี่น้องเอ้ย แต่ที่มันแดดนั่นแหละ อยู่กลางโคกกลางดงเลยมื้อนี้ ปลากระไพนำพ่อแฝดน้อยเพิ่น ลูกชายว่าอยากกินข้าว แต่เอาไฟมาหลังต้มมาม่าให้เพิ่นก่อน เอิ้นหยังลูกกินนี่นะฮะ เอิ้นหยังกินนี่
เออแม่พี่ก็มีให้บอกแม่
ลวกไปใส่สิบ่ลวก อยากกินข้าวได้
แล้ว
อยากกินข้าวได้
ถ้าไม่กิน
สวัสดีป้าลุงไหม
สบายดี
ฮัตโตโต้ค่ะ
สบายดี
หันหน้ามาทางพี่แล้วว่า
สบายดี
ป้าลุง
ป้าลุง
ป้าพากระดิ่นมางิ้วแม่บ่อันนี้ ให้พากระดิ่นนี่
บ่
บ่ได้ดิ้น
หมูน่ะ ฮะ ตัวหมากม่วง ตัวหมากม่วง ฮะ ตัวหมากม่วง แม่ตัวหมากม่วง
อยากกินถั่วม่วงวันนี้
ตัวม่วง อยากกินนี่
อยากกินมี โอเค แม่จุไฟก่อนเด้อ หลังไฟลวกมาม่าให้ลูกก่อน
อย่าตำบุงความน้อง เอาไว้หามึง เบียร์ไปแล้ว
โอ้ ไล่หยังอ่ะนะ
กระโดน
ไปกระโดน เอาไปกระโดนมาเฮ็ดหยังอ่ะนะ
ก้อยมะม่วง ก้อยมะม่วง
อ๋อ ใบกระโดนมาใช้ก้อยมะม่วงพี่น้องเอ้ย ได้กินของแซ่บแล้วมื้อนี้
ว้าย ก้อยมะม่วงแซ่บกัดเบิดแล้ว
แซ่บแล้วว่าก้อยมะม่วงใส่ใบกระโดน
เบิดเท่านั้นแหละ
ไปจัด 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 สิกินนำนี่
อ่าวันนี้
ไปต่อต้าขึ้นมาดิฮะ เด้อไปเด้อกินข้าวเด้อไปเด้อ พดอุ้ยอุ้ย ต้มมาม่าหอมต่อต้าเอ้ย ไปไปไป เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
หายเจ้าแป๊บเดียวนะแม่สิกินเบิดป้าเบิ้ง
กินเมื่อป้าไม่ได้ป้า
ยังไม่อยากบ่แป๊บเดียวแป๊บเดียวอยู่ อย่าตั้ง น้ำปื้บ
อาจารย์
ไปไปขึ้นขึ้นขึ้น
โอ้โหทำไมเสื้อพ่อเปียกหมดเลย
พ่อ พ่อเมื่อกี้มันลูกจะไม่แดงดูหมาหมาง่วงว่ามาให้บอกหมาง่วงบอก
โดนมาให้
ไปไปขึ้นไปขึ้นไป
แดงมาให้ปุ๊กปุ๊กปุ๊ก
ทำไมเสื้อพ่อเปียกอย่างเงี้ยครับ
มึงไงเสียพอเปียกวะเลยฮะ
โอ้โห
พ่อไปอาบน้ำเปล่าเนี่ย
พอไปหาน้ำว่ะ อ๋อขึ้นไปกันเต็มเทียงหน้าน้อยเลยอันนี้ดื้อเด้ออย่าดื้อเด้อหัดตกไอ้ฮะ โอ้ย
ใช่เถียงนาไงมันยังไง มันก็น้อยตี มันก็น้อยตีมันก็เต็มตีน้อยกะ
เลี้ยงหน่อยนะ
อันนี้แหละหน่อย ตอนน้อยมันก็ เต็มมันเลยตอนน้อยกะ
ก็เป็นแท้อันที่กินอยู่บ่เขานะเงาข้างในพุ่น
ตอนไหนมันก็เต็มบอดบอด
ไปเงาข้างในพุ่นไปเงาเขา
จากใจ มายิงกริ่งก่อนไล่
กินกินให้พอป้อนหน่อยไหมกินกิน
กันลูกเนาะ เออมันแม่บ่รู้เรื่องเลยเอากินลูกกิน โอ้ผมรู้จักเห็ดคำนี้นะพี่นะ
พ่อพ่อ
ฮะ โอ้ยเห็ดง่ายแล่นบ่หัน
พ่อ
หือ
อ๋อ